อ้าวสวัสดีครับสวัสดีพบกับช่อง Kubota พาจ๊วดเหมือนเดิมครับ วันนี้มาดู รถแทรกเตอร์ครับ อ่า ในตำนานครับรถในตำนานเลยนะครับนี่ นิวฮอลแลนด์ครับ เจ็ดแปดศูนย์สี่ครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับสองเพลานะครับ ตู้แอร์นะครับผม นี่ความแรงนี่ ไม่แพ้ใครครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ ดินก็เหนียวเหนียวนิดนึงครับฝนตกมานะครับ ดูพี่แกจะดันต่อครับ เกตหน้าดินเพื่อให้รถหกล้อลงมาครับ ลงมาดำดินครับ ตัวนี้น่าจะถมนะครับ คิดว่าน่าจะถมนะครับ เพื่อเอาดินในอ่างเก็บน้ำนะครับเข้ามา เทใส่นะครับ รอครับ โอ้ ดันนี่มีฟรีครับ ความแรงนี่ยกให้พี่แกที่หนึ่งนะครับ เครื่องยนต์นี่น่าจะเป็น หกสูบครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นระบบ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ ชุดคานหน้านี่ใหญ่ครับ นะมาดูแกครับ จะดันเป็นกองให้ดูเลยครับ โอ้มีฟรีเล็กน้อยครับ แต่ความแรงนี่ไม่มีตกครับ ดินหกล้อนี่ดันสองทีนี่หมดเลยครับ สำหรับรถนิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์เจ็ดแปดศูนย์สี่ครับ โอ้ กินหน้าดินนี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวดันสามครั้งหมดครับ คิดว่าจะสองครั้งหมดไหมไม่หมดครับ ดันสามครั้งนี่หมดเลยนะครับ โอ้ ถึงมีความแรงสุดยอดเลยนะครับนี่ รถดินมาแล้วครับรถดินมาแล้วนะครับ รถดินเข้ามาเทให้เรียบร้อยครับ โอ้ แรงครับแรง โอ้มีฟรีครับมีฟรีเลย นะครับ โอ้สุดยอดครับ ระวังจมเลยพี่น้องเลย หมดครับหมด ไม่หมดก็ต้องยกครับ เดี๋ยวจมนี่ยุ่งเลยครับ ไปแบบนิ่มนวลครับ ดินนี่ความเหนียวนี่ดูได้ออกเลยครับดูออกได้เลยนะครับ ติดกระบะเต็มเลยครับความเหนียวนี่ นะครับ โอ้ เชียร์ล็อกมาอีกแล้วครับล็อกกี้นะครับ ตัวนี้ล็อกตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับ เป็นรูปทรงหัวตองเก้านะครับ โอ้ แรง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 พี่น้องเลย ตัวนี้น่าจะเป็นร้อยเจ็ดห้าครับ อ่ะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่อง Kubota พาจ๊วดของเราครับ ขอบคุณมากครับ